หลักๆภาคจ่ายไฟก็จะมีอยู่ หลักใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมก็จะมีอยู่2แบบ แบบแรกก็คือใช้หม้อแปลง หรือว่าขดลวดในการ ลดแรงดันไฟจาก 220 โวลต์ให้ลงมา ตามที่วงจรกำหนดไว้ อีกแบบนึงก็คือจะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเป็นแบบที่มี พวกอุปกรณ์ ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้การเกิดการ switching หรือพูดง่ายๆก็คือ เกิดการ switching ขึ้นมาเพื่อข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นไฟที่ต้องการหรือตามที่ออกแบบมา เดี๋ยวเรามาดูครับว่า แบบหม้อแปลงกับแบบ switching หลักการทำงานอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบ หม้อแปลง ซึ่งแบบหม้อแปลงนี้ก็จะมีฝั่งเข้าเป็น 220 โวลต์ AC อีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งออก ซึ่งแล้วแต่ว่าหม้อแปลงตัวนั้นจะใช้กี่โวลต์ มี 5 โวลต์ 12 โวลต์ หรือเท่าไหร่ก็ตาม ก็จะเป็นลักษณะการทำงาน หลังจากที่ออกมาหรือว่าเป็นหม้อแปลง step down ออกมาก็จะมีไดโอดตัวหนึ่งเพื่อเรียงกระแสให้เป็นกระแสตรง ซึ่งการทำงานก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ขนาด สมมุติว่า ตัวนี้นะท่านผู้ชมตัวนี้ 800 มิลลิแอมจะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าเป็นหม้อแปลงเนี้ย น้ำหนักจะเยอะ ยิ่งถ้าหากว่าสัก 1 แอมป์ 5 แอมป์หรือ 10 แอมป์เนี้ยขนาดก็จะใหญ่ขึ้น เพราะว่าเป็นแบบ ขดลวดหรือแบบหม้อแปลง จะแตกต่างกับ switching เนี้ยจะทำงานก็ต่อเมื่อมีไฟเข้ามา 220 โวลต์นะท่านผู้ชมก็จะมาผ่านไดโอด bridge ก่อน เพื่อที่จะให้เป็นไฟกระแสตรง ซึ่ง C ตัวเนี้ย จะกองอยู่ที่ประมาณ 300 โวลต์ หรือพูดง่ายก็คือ C 300 นั่นเอง 300 โวลต์ครับ เสร็จแล้ว ก็จะมีหม้อแปลงตัวหนึ่งซึ่งหม้อแปลงตัวนี้จะมีขนาดเล็กลง จะแตกต่างกับแบบแรก แบบแรกนี้จะเป็นแบบ 220 โวลต์แล้วลดลงมาเหลือตามที่วงจรต้องการ แต่ตัวเนี้ย ขนาดจะอยู่ที่ความถี่ของการ switching หรือการ on off ของตัวทรานซิสเตอร์ หรือว่า MOSFET ก็ตาม ถ้าหากว่าความถี่สูง หม้อแปลงตัวนี้ก็ยิ่งเล็กลง ก็จะทำให้ขนาดเบา จะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือขนาดตัวนี้ ตัวนี้เป็น 5 โวลต์ 2.5 แอมป์ จะเห็นได้ว่า 2.5 แอมป์แต่น้ำหนักตัวเบานิดเดียว แตกต่างกับที่เป็น หม้อแปลงหรือว่าเป็นแบบขดลวด ซึ่งตัวนี้ ไม่ถึงแอมป์ท่านผู้ชม แต่น้ำหนักก็ยิ่งเยอะ ก็จะมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง switching ตัวเนี้ย 12 โวลต์ 40 แอมป์ เห็นว่าปริมาณเบามากท่านผู้ชม เบามาก ถ้าหากว่าเป็นขดลวดล่ะ ขนาด 40 แอมป์จะประมาณเท่าไหร่ผมมีตัวอย่างให้ดูครับ นี่คือขนาด หม้อแปลง 12 โวลต์นะครับท่านผู้ชม หนัก จะประมาณน่าจะ 20 โลขึ้นนะท่านผู้ชมเนี่ย ลูกใหญ่ขนาดนี้เลย ซึ่งข้อดีของการเป็นแบบหม้อแปลงก็คือความทนจะทนกว่าแบบ switching แต่ switching ก็มีข้อดีคือ แอมป์สูงได้ก็จริงแต่ว่าน้ำหนักจะเบา เนี่ยท่านผู้ชม และอาการเสียของ แบบ switching ก็จะมีอาการหนึ่งก็คือ ผมมีตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ อาการเสียของ switching ตัวนี้ครับท่านผู้ชมซึ่งตัวนี้เริ่มแรกจริงๆอ่ะเป็นสายแบบเป็น USB ใช้ไฟ 5 โวลต์ แต่ว่ามันก็เสีย ซ้ำเสียซากท่านผู้ชมผมก็เลยตัด แล้วเอาไฟ 5 โวลต์ใส่แทน ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแบบ switching เหมือนกัน แล้วให้ท่านผู้ชมดูอาการเสีย switching ครับ อีกอาการหนึ่ง เสียปลั๊กละ เปิดเครื่อง จะเห็นว่าพัดลมเนี่ย หมุนครับท่านผู้ชมแต่ว่า พวกไฟนี่ก็รี พูดง่ายคือไฟไม่พอหรือไฟมาน้อย นี่ก็คืออาการเสียของ switching อีกอาการหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุครับว่า อาการเสียแบบนี้ ส่วนมากจะเกิดจากอะไร หลักการนี้สามารถที่จะไปซ่อมพวก switching ต่างๆได้นะท่านผู้ชมอาการก็จะประมาณคล้ายๆกัน โอเคครับ แล้วก็มาดูภายในกัน หลักการทำงานของ ภาคจ่ายไฟแบบ switching ครับท่านผู้ชมก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วน ให้คุณผู้ชมสังเกตง่ายๆครับส่วนแรก หรือว่าส่วนไฟ 220 โวลต์ นี่ครับ จาก ที่เสียบเข้ามาครับท่านผู้ชม ก็จะมาผ่าน ไดโอดบิดซึ่งตัวนี้เป็นแบบตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมก็จะมาทำการเรียงกระแสเหมือนไดโอดบิดทั่วๆไป ก็จะมี C 300 โวลต์ เข้ามาก็จะมีทำการ switching ตัวนี้น่าจะเป็นทรานซิสเตอร์นะท่านผู้ชมหรือว่าจะเป็น MOSFET ก็ไม่ทราบเนี่ยตัวนี้ ก็จะมีหม้อแปลงตัวนี้1ตัวที่จะทำการ หลังจาก switching แล้วก็จะมีไฟข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นฝั่ง output หรือฝั่งออกไปใช้งาน ซึ่ง2ส่วนนี้ก็จะแยกออกจากกันชัดเจนท่านผู้ชมถ้าหากว่า ไฟไม่ออก เราก็สามารถที่จะมาเช็คตรงจุดนี้ แต่ ขอแนะนำนิดนึงนะครับท่านผู้ชม หากว่าเราจะซ่อม switching ครับ เราจะไม่ เสียบปลั๊กแล้วจะมาวัดไฟตามจุดต่างๆเนี่ยเพราะว่า จะทำให้เกิดการอุบัติเหตุหรือว่า เกิดการลัดวงจรครับถ้าเรามาวัดไฟจุดเนี้ยหรือจุดใดก็ตามที่เป็นฝั่งร้อนนะท่านผู้ชม หรือว่าฝั่ง220โวลต์เนี่ย จะทำให้ตัวนี้ทำงานผิดพลาดได้ ตัวนี้ก็จะ on off ผิดจังหวะหรือว่าอาจจะ on ตลอดเวลาเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการลัดวงจรระหว่างไฟบวกและไฟลบ ถ้าหากว่าตัวนี้ on ตลอดเวลาครับตัวนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นสวิตช์ ไฟก็จะวิ่งตรงมาตัวนี้ก็จะระเบิดได้ ซึ่งการวัดไฟตัวนี้จุดเนี้ย เราไม่แนะนำที่จะมาทำการ เสียบปลั๊กแล้วมาทำการวัด เราจะวัดเฉพาะ อุปกรณ์ต่างๆท่านผู้ชม วนเหล่านี้มีน้อยมากมีไม่กี่ตัวเราก็วัดว่า ขาดไหมช็อตไหมเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าไฟไม่ออกเราก็ดูส่วนต่างๆครับว่า เนี่ยไดโอตัวเนี้ย มันออกมาแล้วมันมีไฟ ที่กำหนดออกมาเนี่ยออกไหม ซึ่งตัวนี้ คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ อาการก็คือไฟ ออกน้อย ปกติจะออก5โวลต์แต่ตัวนี้ออกน้อยมาก ทำให้พัดลม DC ตัวนี้ไม่หมุนไฟ5โวลต์ตัวนี้ไม่หมุน คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับเกิดอะไรขึ้น จะเห็นได้ว่า C ตัวเนี้ย เกิดการบวมนิดนึง นะครับ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นหรือเปล่าเนี่ย มันจะบวมออกมา บวมปูดแล้วท่านผู้ชม แต่นี่ถือว่าบวมไม่มาก เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนตัวนี้ดูก่อนหรือว่า C filter ไฟฝั่งขาออกนี่เอง เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน C ที่ดู ซึ่งการเปลี่ยนนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้อง ว่าจะตัวขนาดเท่าเดิมนะท่านผู้ชมขอให้โวลต์เท่าเดิมหรือว่าโวลต์มากกว่าได้ แต่ค่าความจุนี้ขอให้ประมาณเท่าเดิมได้อาจจะมากกว่าเล็กน้อยได้ท่านผู้ชม C ตัวนี้10โวลต์470ไมโคร ฝั่งสายสีขาวนี่เป็นไฟลบท่านผู้ชม470ไมโครครับ25โวลต์ถือว่าใช้ได้ครับ ตัวก็ใกล้เคียงกัน และอย่างหนึ่งเนื้อที่ ภายในนี้ก็มีเนื้อที่ใหญ่เพียงพอที่จะใส่ตัวขนาดนี้ได้เดี๋ยวจะถอดตัวนี้มาใส่ดูครับ ใส่ตำแหน่งขั้วถูกต้องนะทำ ข้างบนก็เป็นขั้วลบข้างล่างเป็นขั้วบวก โอเคครับใส่ได้ ใส่ตะกั่วเติมอีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง เครื่องเลย เมื่อกี้ ใบ โอเคครับตอนนี้ก็ หมุนได้ปกติไฟก็สว่างขึ้นมา โอเคครับก็สามารถที่จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ซึ่งปกติเราก็ต้องวัดไฟดูครับว่าไฟออกเท่าไหร่แต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับท่านผู้ชมมันสามารถที่จะทำงานได้เหมือนเดิมแล้ว คุณผู้ชมก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งาน และแก้ไขเบื้องต้นแบบง่ายๆลองดูก่อนครับท่านผู้ชม ถ้าหากว่ามีโอกาสได้ ซ่อมภาคจ่ายไฟแบบ Switching เต็มตัวหรือว่ามีโอกาสได้ ซ่อมภาคจ่ายไฟ ต่างๆที่เกี่ยวกับ Switching ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ